มือได้อ่ะมา
แม่มันเป็นอะไร
ผมมีเอาจริงแล้วนะ
ก็เป็นไรล่ะ
เอาจริงแล้วนะมาทุกคนนั่งตัวตรง ตรงหรือยังนั่งตัวตรงๆก่อนพร้อมนะครับมาเตรียม
เยี่ยม
เยี่ยมมากเซตศูนย์ หนึ่งสองสาม อ่ะมาตามตามครูนะบวกหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกสอง ลบสอง บวกสาม
บวกสาม
ลบสาม
ลบสาม
บวกสี่
ลบสี่
ลบสี่ บวกห้า
บวก
ลบห้า บวกหก
บวก
ลบหก
ลบหก
บวกเจ็ด
ลบเจ็ด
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 บวกแปด
แปด
แปด
ลบแปด
ลบแปด
บวกเก้า
ห้า
เก้า
เก้า
เก่งมากเยี่ยมมากอ่ะมารอบนี้เริ่มบวกลบแล้วนะ จริงแล้วนะมาเยี่ยม
เยี่ยม
ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มาเด็กๆบวกหนึ่ง
หก
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
บวกอีกหนึ่ง เซตเท่าไหร่
สาม
เก่งมากบวกสอง บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
บวกอีกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
เซต
สี่
สี่
สี่บวกห้า
บวกห้า
บวกสอง
บวกสอง บวกหนึ่ง
แล้วก็บวกอีกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
ได้คำตอบได้เท่าไหร่
เก้า
รอบนี้ครูบอกโจทย์พวกเราทำโอเคไหม ครูไม่ทำให้ดูเลยนะรอบเนี้ย
โอเค
พร้อมหรือยัง
ครูจะบอกไหม
ค่ะ
เอามาพร้อมแล้วเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตึงๆเลย เซตศูนย์ หนึ่งสองสาม อ่ะมา บวกสอง บวกหนึ่ง
บวก
บวกอีกหนึ่ง
บวก
เซตเท่าไหร่
สี่
เก่งมากเอาต่อ บวกสอง
บวกสอง
บวกอีกสอง
บวกอีกสอง
ลบสี่
ลบ สี่
บวกห้า
บวกห้า
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
บวกอีกหนึ่ง
บวกอีกหนึ่ง
เซตเท่าไหร่ลูก
เจ็ด
แปดเจ็ด
เท่าไหร่เจ็ดเอาอีกเอาใหม่มาก เตรียมเตรียมเตรียม พร้อมยัง อ่ามาเซตศูนย์ หนึ่ง สองสามเยี่ยมมากเอาอีกนะบวกห้า
บวกห้า
บวกสอง
บวกสอง
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
บวก
บวกอีกหนึ่ง
บวกอีกหนึ่ง
เซตเท่าไหร่ลูก
เก้า
ห้า ห้า
เก้าเก่งมากเอารอบนี้บวกหก
ไม่ หก
หกบวกยังไงบวกหก บวกหนึ่ง บวกหนึ่งแล้วนะลบสอง ลบสองลบยังไง ลบสองเซต อ่าเก่งมากมากบวกห้า บวกสอง
บวก
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
หนึ่ง
บวกอีกหนึ่ง
บวก
เซต
เซต เก้า
เยี่ยมมากอ่ะเด็กๆครับเดี๋ยวครูมีอะไรให้ทำ เดี๋ยวครูมีโจทย์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูจะขึ้นโจทย์ให้เห็น แป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวครูจะเอาโจทย์ให้แล้วเดี๋ยวอ่านโจทย์ทำไปพร้อมๆกัน โจทย์อยู่ไหนแล้ว ของปหนึ่ง นี่
เอ้าได้ยินแล้ว ได้ยินไหม
ได้ยินอยู่
อ่ะเด็กๆเห็นโจทย์ที่ครูขึ้นได้ยังลูก
เห็น
ขึ้นไหม
ครับ
เห็นเห็นไหม
เห็น
เห็นไหมครับ
มาแล้ว นี่ไง
เห็นไหม
เห็นไหม
ตอบด้วยตอบ
เห็นครับ
เห็นแล้ว
เอาเห็น เห็นครับ
อ่ะเด็กๆครับนี่คือโจทย์ที่เดี๋ยวเราจะทดสอบนะ โอเคไหม นะครับเดี๋ยวโจทย์นี้
โอเค ค่ะ
เดี๋ยวโจทย์แบบนี้เดี๋ยวครูจะส่งให้พวกเราทุกคนเลยเดี๋ยวให้คุณครูประจำชั้นส่งให้นะครับแล้วไปทำตอนทำนะครับตอนทำข้อสอบชุดนี้นะเปิดดูโจทย์ไปด้วยหรือให้ พ่อแม่ นะครับปู่ย่าตายายก็ได้หรือพี่ก็ได้นะครับเป็นคนบอกโจทย์ให้แล้วถ่ายคลิปส่งมาให้ครูด้วยโอเคไหมเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวครูจะบอก
โอเคค่ะ
เราอีกทีนึงอ่ะมาข้อที่หนึ่งพร้อมไหม
ลองฟังดูมัน
ข้อที่หนึ่งพร้อมไหมเห็นโจทย์ไหมทุกคนเห็นโจทย์ไหมลูก โจทย์นะอ่ะมาข้อที่หนึ่งมาบวกสอง
บวกสอง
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 บวกห้า
บวกห้า
ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ
เก้า
เก้าถูกต้องครับไปไปข้อที่สองต่อข้อที่สองโจทย์คือเท่าไหร่ อ่าบวกสอง
สอง
แล้วก็ลบเท่าไหร่ ลบสอง
สอง
บวกเก้า เซตเก้า
บวก
มากเยี่ยมมากต่อไปข้อที่สามมาข้อที่สามบวกหก
หก
หก
บวกสาม
บวกสาม
สาม
ลบเก้า
เก้า
ได้เท่าไหร่ลูก
ได้
ได้ศูนย์เก่งมากอ่ามาต่อไปข้อที่สี่พร้อมไหม
ศูนย์ ค่ะ
บวกเจ็ด
บวกเจ็ด
บวกสอง
บวกสอง
แล้วก็ลบเท่าไหร่
ลบ เก้า
เก้าได้คำตอบเป็น
ศูนย์
เยี่ยมมากต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้าแล้วนะ บวกเก้า
เก้า
ลบห้า
ลบห้า
ลบ ห้า
แล้วก็ลบสี่
ลบ
เซตเท่าไหร่ลูก
ไป ศูนย์
ศูนย์เก่งมากต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกแล้วนะ บวกสาม
บวกสาม
สาม
สาม
ลบสาม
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 บวกแปด
บวก
แปด
คำตอบเท่าไหร่
แป
ได้แปดเก่งมากเยี่ยมมากต่อไปข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดเหลือสี่ข้อสุดท้ายแล้ว
ด
บวกสาม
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 สาม
บวกห้า
บวกห้
บวก
ห้า
แล้วต่อไปลบเจ็ดนี่ลบแบบนี้ดูลบเจ็ดลบแบบนี้
า ลบ
ลบจากข้างแบบนี้
เจ็ด
ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่ง
เก่งมากต่อไปข้อที่แปดมาบวกหก
หก
บวกสอง
บวกสอง
สอง
ลบเจ็ดนี่ลบเจ็ดลบพร้อมกัน
ลบ
ลบ
แบบนี้ ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ
เจ็ด
หนึ่ง
หนึ่ง
ต่อไปข้อที่เก้าอ่ะอีกสองข้อแล้วมาบวกสี่
บวก
บวกสี่
ลบสาม
ลบสาม
บวกห้า
บวกห้า
ห้า
ได้เท่าไหร่ลูก
ทำเหมือนกันกับน้อง
ได้เจ็ด
ได้เท่าไหร่
หก
โอ
เข้าไปในไลน์แล้วก็คลิกตรงลิงก์เลย
อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สิบมาบวกห้า
เข้าแล้ว
บวกห้า
บวกสาม
บวกสาม
สาม
ลบสอง
ลบ สอง
ได้เท่าไหร่ลูก
ได้หกได้ห
มาตบมือเก่งมากเยี่ยมมากทุกคนเลยตบมือ
ก
เยี่ยมมากยากไหม
สามวันพฤหัส
ไม่
ไม่ยากนี่คือโจทย์นะโจทย์ที่เดี๋ยวคุณ
ใช่
พี่วันทำแต่พี่วันเขียน
ครับตั้งมาแล้วก็ปหนึ่ง
เสียง
นะครับ
วัน
โอ้
อันนี้ก็คือกันนี่โอ้เขามาถาม
วัน
เจ็บเลยพอหมดเรียน
แม่นก็บอก
สอนวิชาอะไร สอนวิชาอะไร
แม่หมดเรื่องนะทำ
อ่ะเด็กๆเป็นไงบ้าง
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ได้ได้เรื่อง
ยากไหมวันนี้
เออ
ฮะเป็นไงบ้างลูก
ปากก็ได้
อ่ะเด็กๆครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเจอทุกสัปดาห์นะ
คุณครูจะเช็ค
นะ
โอเคไหม
ชื่อแล้ว
ได้ยินครูไหมลูก
ได้ยิน
ได้ยินนะเดี๋ยวเราจะเจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยทุกวันอังคารเวลานี้เลยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าด้วยนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะถ้าตารางเรียนยังเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะเจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์แต่สัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคุณจะประสานเรื่องแบบฝึกหัดให้
เออเออของพี่อันนึง
นะครับเดี๋ยวจะลองคุยกับซิสเตอร์ลองคุยกับ
พี่พิวเครื่องดับแล้วนะ
โมหาย
มีตัวเดียวเหรอ
ให้บ้างให้พวกเราได้มีแบบฝึกหัดกัน หรือไม่ก็เดี๋ยวครูส่งเป็น
ฟังมันเตะไม่เตะครับแม่
นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าโอเคไหม นะครับเดี๋ยวครูจะส่งข้อสอบไปให้นะครับให้พวกเราได้ทำกันโอเค โอเคไหม
โอเค
โอเคนะครับอ่ะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ นะครับใครยังไม่กินข้าวกินข้าวใครยังไม่กินนมก็ไปดื่มนมด้วย
ค่ะ
นะครับดูแล
ค่ะ
เลย อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ปกครองนะครับขอบคุณคุณครูนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ สัปดาห์หน้า ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายคุณ
ค่ะเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เห็นใครมา
จริง
บอกใช่ไหม